สวัสดีครับ วันนี้ hcboy นะครับจะมาสอนการ capture หน้าจอเว็บไซต์ยาวๆนะครับด้วย Microsoft edge บน Windows10 กันนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับให้มองมาที่ด้านบนขวามือนะครับจุด 3 จุด ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลือกในหัวข้อการจับภาพเว็บนะครับ หรือกด Ctrl Shift แล้วก็ S นะครับ กดพร้อมกัน ตัว Microsoft edge นะครับก็จะมีให้เลือก 2 ฟังก์ชันนะครับ Capture บางส่วนนะครับ แล้วก็เต็มหน้านะครับ โดยบางส่วนนะครับเราสามารถเอาเมาส์ซ้ายคลิกนะครับ แล้วก็ลากได้เลยนะครับ เลือกในส่วนที่เราต้องการ จากนั้นนะครับกดคัดลอก เมื่อคัดลอกเสร็จแล้วนะครับ เรามาที่ Word หรือ PowerPoint ของเราได้เลยนะครับ แล้วก็กดวางเพื่อตกแต่งผลงานของเราต่อไปนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราอยากแคปแบบยาวๆเต็มจอเลยนะครับ มาที่เดิมนะครับ จุด 3 จุด การจับภาพเว็บนะครับ แล้วก็เลือกเต็มหน้าครับ ทีนี้นะครับเราก็ได้ทั้งหมดเลย ก็สามารถ วาดนะครับ ลบแบ่งปัน คัดลอกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ บันทึกนะครับ โดยบันทึกนะครับเราก็จะได้ภาพนะครับ JPEG ขึ้นมานะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้หน้าเว็บไซต์แบบยาวๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วย Microsoft Edge บน Windows10 นั่นเอง